เอ่อสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผม จะมา แนะนำคลิปนะครับแนะนำคลิปคือแนะนำ การใช้เหยื่อริวกิวนะครับว่าริวกิวเนี่ยมันมี มันมีจุดเด่นหรือว่าลักษณะการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับริวกิวเนี่ยตัวขนาดลำตัวมันยาว นะครับยาวห้า ห้าเซนนะครับเป็นเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับเบ็ด หนึ่ง โอ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยเบ็ด หนึ่ง โอ เอ่อ ท้ายใบเนี่ยท้ายตัวกบเนี่ยครับมันจะมีใบสปรินท์เป็นใบสนนะครับกล้องเห็นไหมครับ นะอ่ามันจะเขียนว่า ดูนะครับ JN โฟ นะครับอันนี้เป็น เป็น ชื่อแบรนด์ของเราเองนะครับ JN โฟ นะครับของเราจะเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับเป็นคำว่า JN โฟ นะครับ ใบสปรินท์เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้ คือคือต้องบอกก่อนนะครับ action เหยื่อของของเหยื่อตัวเนี้ย มันใช้งานได้สองแบบครับใช้งานได้สองแบบ อย่างที่หนึ่งเลย action ที่มาคู่กับตัวมันเนี่ยคือ action เลื้อยนะครับ เลื้อยแต่เลื้อยแบบช้าๆนะครับเดี๋ยวสังเกตดูในคลิปได้นะครับจะเลื้อยช้าๆเลื้อยชึบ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 ช้าๆนะครับ ใบสปรินเนี่ยมันทำงานอย่างนี้นะครับมันทำงาน แบบนี้นะครับ อตอนที่เหยื่อเลื้อยเนี่ยใบสปรินก็จะหมุนรอบตัวเองอย่างนี้ครับ แล้วก็จะแกว่งไปอย่างนี้นะครับผิวน้ำนะครับล่อหลอกให้ปลาเข้ากัดได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูนะครับ action ที่หนึ่งนะครับส่วน action ที่สองเนี่ยเป็น action พื้นฐาน ของนักตกปลาทั่วไปนะครับคือ action เคาะคัน เคาะคันเนี่ย คือเหยื่อมันจะมาลักษณะ ตึ๊บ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 เราจะเอาเราต้องการถี่หรือเอาต้องการห่างๆแล้วก็เราก็เล่นเล่นกับมันเอานะครับเล่นกับคันเอา นะครับ สอง action เนี้ยคือผมบอกว่าเหยื่อตัวนี้มันไม่ใช่ action ใด action หนึ่งตายตัวนะครับเนื่องจากเรามีใบสปรินเนี่ยเอาไว้ล่อหลอกปลานะครับในในในส่วนที่มีพวก ผักหรือแหนเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวนานะลองดูนะครับคิดดู action มันนะครับว่า action action แรกเนี่ยคือ action ผมให้ทำ action เลื้อยนะครับเลื้อยที่มาคู่กับ คู่กับ คู่กับเหยื่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้นานาดูนะครับ เลื้อยแบบโยกโยกเลื้อยช้าๆนะครับอ่ะเดี๋ยวนานาดูกันนะครับ อ่ะ ผมตีไป โอเค นะครับเนี่ย เหยื่อมันจะมาแบบนี้นะครับมันจะเลื้อยแบบนี้ เห็นไหมครับน่าจะเห็นนะครับ นะครับมันจะเลื้อยแบบนี้ นะครับ อ่ะดูอีกไม้นึงครับ นี่นะครับเหยื่อมันจะมา action นี้นะครับเลื้อย เอาปลากัดครับปลากัดครับเห็นไหมครับปลากัดโอ้โห ปลากัดนะครับเมื่อกี้นะครับ action เลื้อยนะครับก็ใช้งานได้นะครับ นานาคงเห็นนะครับว่าเมื่อกี้ปลาเขากัดผมไม่ได้เอ่อไม่ได้ตั้งใจตีนะครับแต่ว่าอยากให้ตีให้เห็น action นะครับอยากให้เห็น action นะครับผมก็เลยไม่ได้ตั้งใจที่จะวัดปลา นะครับ ปลากัดนะครับสักครู่นี้ นะครับเดี๋ยวดู อีก action หนึ่งนะครับเป็น action ที่นักตกปลาทั่วๆไปใช้กันคือ action ที่เราใช้เคาะคันหรือเรียกว่า jerk นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เราเนี่ยครับเราจะเคาะแต่ผมว่าคือเนี่ยลักษณะเคาะอย่างนี้ผมถนัดถนัดจะตกขึ้นนะครับ แล้วแต่ละน้านะครับเนี่ยผมก็ตกขึ้นแล้วน้าดูดูกล้องจับไปที่เหยื่อนะครับ เหยื่อมันจะโยกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย น้าลองดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ action แรกที่สักครู่ผมตีไปสองไม้เป็น action เลื้อยนะครับ อ่ะปลาที่มันมีตัวอยู่นะมันมันมันได้รับสิ่งยั่วยวนจากท้ายใบ spin เนี่ยที่มันเป็นเงาเงานะครับมันจะแวบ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 เนี่ยปลาเข้ากัดสักครู่ผมสาธิตให้ดูสองไม้ปลาเข้ากัดเลย นะครับอ่ะมาดูอีกอีกไม้หนึ่ง อ่า action เคาะนะครับเคาะแล้วแต่น่าจะน่าจะเคาะไงนะครับเคาะขึ้นบนได้เคาะลงล่างได้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่ามันโยกมันเคาะแบบนี้ครับเอาปลากัดนะครับปลากัดนี่นะครับปลากัดนะครับ action เคาะนะครับ นานาดูนะครับอันนี้แค่สาธิตนะครับคือผมสาธิตให้ดูว่าปลามันกัดยังไงนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่นี่อันนี้คือ นี่นะครับโอ้โหตัว ไซส์สวยนะครับเป็นบึงธรรมชาตินะครับเนี่ย ปลาที่มันเข้ากัดลักษณะเนี้ยคือ คือมันได้รับการ เขาเรียกว่าอะไร มันได้รับการยั่วยวนจาก ใบสปรินนะครับใบสปรินที่มันทำงานอยู่ ท้าย ท้ายตัวกบนะครับ เนี่ยใบสปรินตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเงาๆเนี่ยท่านนาเห็นไหมครับเนี่ยตัวเงาๆเนี่ย มันจะ คือเหยื่อเนี่ยมันจะปุ๊บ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 ลักษณะการเคาะนะครับปุ๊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 บมาแล้วใบปริ้นเนี่ยมันก็กวนน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลามีตัว เข้าเข้ากัดเนี่ยครับอันนี้คือคือแนะนำ action นะครับแนะนำ action เผื่อนะที่ซื้อไปแล้วเอ๊ะทำไม เหยื่อ JN โฟร์ มันมีกี่ action กันแน่นะครับวันนี้ผมแนะนำให้แล้วนะครับมันมีสอง action นะครับหรือ นะจะใช้เพิ่มดึงป๊อปก็ได้นะครับดึงกระตุกป๊อปตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊กก็ได้เหมือนกันนะครับเป็น action ที่แปลกใหม่ มันก็สามารถล่อหลอกปลาได้ผมจึงบอกว่าเหยื่อตัวเนี้ย มันไม่ใช่เหยื่อเลื้อยนะครับมันไม่ใช่เหยื่อเลื้อยโดยโดยโดยส่วนตัวมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือมันเป็นเหยื่อที่มันสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับเราซื้อกบยางมาหนึ่งตัวนะครับเราอยากใช้ action ไหนเราก็หยิบมันขึ้นมาใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมฝากด้วยนะครับ อันนี้เป็นริวกิวนะครับริวกิวจากค่าย JN4 เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณมากครับผมเต็ก JN4 ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ